มหาสมัยสูตร เพื่อให้เทวดาประชุมกันในเหตุการณ์ที่สำคัญ ความเป็นมา ก่อนหน้านี้คนไทยกำหนดเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ พิธีสวดมหาสมัยเป็นพิธีสวดมนต์ใหญ่ประจำปี เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ของคนไทย ถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่ทางบ้านเมืองจะต้องร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล และเกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ สำหรับประชาชนในท้องถิ่นพอถึงวันสงกรานต์ต่างก็จัดให้มีพิธีสวดมหาสมัยขึ้นในหมู่บ้านหรือชุมชนของตนเช่นกัน แตกต่างกันไปก็ตามพื้นที่ของแต่ละท้องถิ่นนั้น นอกจากนั้นเมื่อถึงฤดูฝนใหม่ก่อนจะลงนาหว่านไถ คนไทยยังนิยมนิมนต์พระมาสวดมหาสมัยสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนลงมือหว่านไถในฤดูกาลใหม่อีกด้วย และเมื่อเสร็จพิธีชาวบ้านก็จะนำน้ำพระพุทธมนต์ไปประพรมให้แก่ลูกหลาน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย เรือกสวนไร่นา เข้าของเครื่องใช้ ยวดยานพาหนะ ตลอดจนสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ต่อมาเมื่อทางบ้านเมืองเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันสงกรานต์ไปใช้วันปีใหม่ตามหลักสากล พิธีสวดมหาสมัยก็ถูกลดความสำคัญลง และเริ่มเลือนลางหายไปจากวิถีชีวิตของคนไทย ในปัจจุบันนี้ยังคงมีบางวัดเท่านั้นที่มีพิธีสวดมหาสมัยอยู่ การที่คนไทยสมัยก่อนสวดมหาสมัยสูตรในวันสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่มาแต่เดิม เพราะถือตามคำอธิบายที่กล่าวไว้ในอรรถกถามหาสมัยสูตรว่า ในสถานที่สำคัญที่จะประกอบกิจใหม่ หรือในสถานที่ใดที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เมื่อจะสวดมงคลคาถาในสถานที่เช่นนั้น ควรสวดมหาสมัยสูตรนี้ เพราะความที่มหาสูตรนี้เป็นที่รักของเทวดา เมื่อสวดพระสูตรนี้แล้ว เหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะมาประชุมกันฟังพระสูตร เมื่อเหล่าเทวดามาประชุมกัน สิ่งที่ไม่ดีก็จะถอยร่นออกไป เป็นการกั้นเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย เนื้อหาสาระโดยย่อของตำนานมหาสมัยสูตร มหาสมัยสูตรปรากฏความในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกาย มหาวรรค ภายหลังการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระบรมศาสดา พระองค์ได้เสด็จจาริกไปในสถานที่ต่างๆเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก และเมื่อทรงทราบว่าพระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาประชวรหนักจึงเสด็จกลับสู่กรุงกบิลพัสอีกครั้งเพื่อเยี่ยมอาการพระพุทธบิดา พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกอีกเป็นจำนวนมาก ทรงถวายพยาบาลพระพุทธบิดาตามพุทธวิสัย และโปรดให้พระพุทธบิดาได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในการต่อมาพระพุทธบิดาก็ปรินิพพานบนพระแท่นบรรทมภายใต้เศวตฉัตรนั่นเอง ภายหลังถวายพระเพลิงพระศพพระพุทธบิดาแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลใดมีจิตปรารถนาพระโพธิญาณ จงอุตสาหะพิบาลบำรุงบิดามารดา ประพฤติกุศลสุจริตธรรม จักสมปรารถนาทุกประการ รุ่งขึ้นอีกวัน ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่นิโครธารามกรุงกบิลพัสนั้น เหล่าพระญาติข้างฝ่ายสากยะและโกริยะที่ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรหินี ได้วิวาทกันเรื่องแย่งน้ำทำนา กษัตริย์ทั้งสองจึงยกกองทัพออกไปจะทำสงครามกัน เพราะไม่สามารถตกลงกันได้ พระพุทธองค์ทรงทราบเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยพระญาณ ทรงถือบาตรและจีวรด้วยพระองค์เอง ไม่ทรงแจ้งให้ใครๆทราบ เสด็จพุทธดำเนินแต่เพียงพระองค์เดียวไปประทับนั่งขัดบัลลังก์ระหว่างกองทัพกษัตริย์ทั้งสองนคร ครั้นกองทัพชาวเมืองกบิลพัสและชาวเมืองโกริยะเห็นพระพุทธองค์เข้าเท่านั้น ต่างก็คิดว่าพระศาสดาผู้เป็นพระญาติผู้ประเสริฐของพวกเราเสด็จมาแล้ว จึงทิ้งอาวุธเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ทั้งที่พระพุทธองค์ทรงทราบสถานการณ์ดี แต่ก็ตรัสถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วตรัสสั่งสอนว่า มหาบพิตร พวกพระองค์อาศัยน้ำที่มีค่าน้อยเช่นนี้มาทำให้กษัตริย์ซึ่งหาค่ามิได้ต้องชิบหายไปทำไมกัน ครั้นแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสผันธนชาดก พุทธทุพายชาดก และละตุกิกะชาดก เพื่อระงับการวิวาทของพระญาติทั้งสองฝ่าย และตรัสรุกขธรรมชาดก และวตชาดก เพื่อให้เกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันว่า หมู่ญาตินั้นยิ่งมากยิ่งดี ต้นไม้ที่เกิดในป่าแม้จะโตเป็นเจ้าป่า ถ้าตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวย่อมถูกแรงลมพัดโค่นลงมาได้ และว่านกทั้งหลายนั้นมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันย่อมพาตาข่ายไปได้ และในที่สุดก็ตรัสอัตตทันทสูตร กษัตริย์เหล่านั้นได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วเกิดความสังเวชพากันทิ้งอาวุธและกล่าวว่า หากพระบรมศาสดาไม่เสด็จมา พวกเราก็คงจะฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลือดไหลนองเป็นสายน้ำไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเห็นหน้าลูกเมียและญาติพี่น้องอีก กษัตริย์ทั้งสองพระนครจึงถวายพระราชกุมาร500 องค์ คือฝ่ายละ250 องค์ให้บรรพชาอุปสมบทกับพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในอรรถกถามหาสมัยสูตรนี้ ยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่ภิกษุราชกุมารเหล่านั้นบรรลุธรรมเอาไว้ว่า เมื่อพระพุทธองค์นำภิกษุราชกุมารเหล่านั้นมาสู่ป่าหิมวัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ภิกษุปูถวายในโอกาสที่สงัด ตรัสบอกกรรมฐานแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับกรรมฐานแล้วต่างก็แยกย้ายกันไปเจริญวิปัสสนาตามเงื้อมผาและโคนไม้ในโอกาสที่เงียบสงัด และก็ทยอยบรรลุพระอรหันต์แล้วก็ลุกขึ้นจากที่นั่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์จนครบทั้ง500รูป อรรถกถาได้อธิบายความคิดของพระที่ได้บรรลุพระอรหันต์เอาไว้ว่า พระผู้บรรลุพระอรหันต์สิ้นกิเลสอาสวะทั้งหมดแล้วย่อมมีความคิดอยู่สองอย่างคือ 1. มีความคิดว่า คนทุกคนตลอดจนเทวดาทั้งหลายก็สามารถที่จะบรรลุธรรมตามที่เราบรรลุได้เช่นเดียวกัน 2. พระที่บรรลุธรรมแต่ไม่ประสงค์จะบอกคุณธรรมที่ตนได้บรรลุให้แก่ผู้อื่น ก็เปรียบเสมือนคนที่ฝังขุมทรัพย์เอาไว้ไม่ต้องการให้ใครรู้ที่ฝังขุมทรัพย์ของตน เมื่อเทวดาทั้งหลายทราบว่าพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่ป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสพร้อมด้วยพระภิกษุ500รูปล้วนเป็นพระอรหันต์บวชจากราชตระกูลต่างก็กล่าวว่า วันนี้เป็นสมัยแห่งการประชุมใหญ่ในป่ามหาวัน พวกเราจะไปชมความงดงามของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกผู้หมดจด ต่างก็แต่งคาถากล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์และเหล่าสาวก เทวดาที่มาประชุมกันในวันนั้นมีจำนวนมากมาย ภิกษุบางรูปก็เห็นเทวดา101บางรูปก็เห็น1,001บางรูปก็เห็น10,000บางรูปก็เห็น100,000บางรูปก็เห็นไม่มีที่สิ้นสุดแตกต่างกันไปตามกำลังญาณของแต่ละองค์ ในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมีการประชุมเทวดาเป็นจำนวนมากเช่นนี้เพียงครั้งเดียว พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เทวดาในแสนจักรวาลจะมาประชุมกันเพื่อชมตถาคตและภิกษุสงฆ์ เทวดาประมาณเท่านี้แหละที่ได้เคยมาประชุมกันเพื่อชมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาลมาแล้ว และพวกเทวดาประมาณเท่านี้แหละจะประชุมกันเพื่อชมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล แล้วพระองค์ก็ทรงแนะนำเทวดาแต่ละจำพวกให้ภิกษุทั้งหลายฟังตามลำดับ ตั้งแต่ภูมิเทวดาไปจนถึงพรหมโลก ขณะที่เทวดาจากหมื่นจักรวาลมาประชุมกันจนครบนั้น ท้องฟ้าโปร่งใสไม่มีเมฆหมอก ก็กลับเกิดเมฆฝนคำรนคำรามเกิดก้องฟ้าแลบแปลกพราย พระพุทธองค์ทรงพิจารณาทราบว่าหมู่มารก็มาด้วย จึงทรงแนะนำให้ภิกษุรู้จักกับพญามารเอาไว้ พญามารกำลังสั่งบังคับเสนามารให้ผูกเหล่าเทวดาเอาไว้ในอำนาจแห่งกามราคะ แต่พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานไม่ให้เหล่าเทวดามองเห็น เมื่อพญามารไม่ได้ดังใจ จึงทำให้เกิดฟ้าร้องเกิดก้องกัมปนาทไปทั่ว โดยปกติแล้วที่จะไม่มีการบรรลุมรรคผล พระพุทธองค์จะไม่ทรงห้ามมารแสดงสิ่งอันน่ากลัวของมาร แต่ในที่จะมีการบรรลุมรรคผล พระองค์จะทรงอธิษฐานไม่ให้ใครรู้เห็นสิ่งที่พญามารกำลังทำ เนื่องจากการประชุมใหญ่ของเทวดาในครั้งนี้ จะมีเทพบรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก พระพุทธองค์จึงทรงอธิษฐานไม่ให้พวกเทวดารับรู้สิ่งที่น่ากลัวของหมู่มารนั้น พญามารนั้นจึงกลับไปด้วยความเดือดดาล คำแปลมหาสมัยสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ได้มีเทพจากโลกธาตุทั้ง10มาประชุมเป็นจำนวนมาก เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคและเยี่ยมชมภิกษุสงฆ์ เมื่อเทพชั้นสุทาวาส4องค์ได้รับรู้เช่นนั้น ก็เลยดำริว่า ทางที่ดีพวกเราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วกล่าวคาถาองค์ละคาถา ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นกัน ทันใดนั้นเอง เทพเหล่านั้นก็หายไปจากเทวโลกชั้นสุทาวาส มาปรากฏเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนกู้ออกหรือกู้แขนเข้า ถวายอภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร เทพองค์หนึ่งกล่าวคาถาว่า การประชุมครั้งใหญ่ในป่ามีหมู่เทพมาประชุมกันแล้ว พวกเราพากันมาสู่ธรรมสมัยนี้ เพื่อได้เห็นหมู่ท่านผู้ชนะมาร จากนั้นเทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลายที่ประชุมอยู่นั้น มีจิตที่มั่นคงทำจิตของตนให้ตรง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตย่อมรักษาอินทรีย์ไว้เหมือนสารถีผู้กำกับบังเหียนขับรถม้า เทวดาอีกองค์หนึ่งกล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลสดุจถอนตะปูตัดกิเลสดุจถอนลิ่มสลักถอนกิเลสดุจเสาเขื่อนได้แล้วเป็นผู้ไม่หวั่นไหว บริสุทธิ์ปราศจากมลทินทั่วไป เป็นผู้อันพระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุทรงฝึกดีแล้วเหมือนช้างหนุ่ม เทวดาอีกองค์หนึ่งกล่าวคาถานี้ว่า เหล่าชนผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะจักไม่ไปสู่อบายภูมิ ครั้นละกายจากมนุษย์นี้แล้วก็จะทำให้หมู่เทพเพิ่มจำนวนมากขึ้นเต็มที่ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาจากโลกธาตุสิบมาประชุมกันเป็นจำนวนมากเพื่อเยี่ยมตถาคตและภิกษุสงฆ์ ภิกษุทั้งหลายพวกเทวดาได้มาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาลก็มีจำนวนมากเท่าที่ประชุมกันเพื่อเฝ้าเราในบัดนี้เช่นกัน พวกเทวดาที่มาประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล ก็จะมีจำนวนมากเท่าที่ประชุมกันเพื่อเฝ้าเราในบัดนี้ เราจักบอกชื่อของพวกเทวดา จักระบุชื่อของพวกเทวดา จักแสดงชื่อพวกเทวดา พวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัส ภุมมเทวดา พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระคาถานี้ว่า เราจะกล่าวเป็นร้อยกรอง ภุมมเทวดาอาศัยอยู่ณที่ใด พวกภิกษุก็อาศัยอยู่ณตรงนั้น ภิกษุเหล่าใดอาศัยซอกเขามีความมุ่งมั่นมีจิตใจตั้งมั่นพวกเธอมีจำนวนมากเร้นอยู่ราวกับพญาราชสีห์ข่มความขนพองสยองเกล้าลงเสียได้มีจิตผ่องผุดหมดจดผ่องใสไม่ขุ่นมัว พระศาสดาทรงทราบว่ามีพระภิกษุประมาณ500รูปอยู่ณป่ามหาวัน จึงตรัสเรียกสาวกผู้ยินดีในพระศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายหมู่เทพมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักหมู่เทวดานั้น ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้วได้กระทำความเพียร จึงมีญาณทำให้เห็นพวกอมนุษย์ปรากฏขึ้น ภิกษุบางพวกเห็นอมนุษย์100ตน บางพวกเห็น 1,000 ตน บางพวกเห็น 10,000 ตน บางพวกเห็น 100,000 ตน บางพวกเห็นมากมายจนไม่สามารถนับได้กระจายอยู่ไปทั่วทุกทิศ พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมด จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า หมู่เทพมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักหมู่เทพนั้น เราจะบอกพวกเธอด้วยวาจาตามลำดับ ยักษ์ 7,000 ตน เป็นภูมิเทวดาอาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัส ยักษ์ 6,000 ตนอยู่ที่เขาหิมพานต์ ยักษ์ 3,000 ตนอยู่ที่เขาสาตาคีรี ยักษ์เหล่านั้นมีผิวพรรณต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างก็มีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย รวมทั้งยักษ์500 ตนที่อยู่เขาเวสสามิตะ กุมพียักษ์ผู้รักษากรุงราชคฤห์อยู่ที่เขาเวปุละ มียักษ์100,000 ตนเป็นบริวารก็เช่นเดียวกัน ท้าวจตุโลกบาล ท้าวทตรัฐปกครองทิศตะวันออก เป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ ท้าววิรุณหกปกครองทิศใต้เป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ ท้าววิรุณปักปกครองทิศตะวันตกเป็นอธิบดีของพวกนาค ท้าวกุเวนเป็นใหญ่ในทิศเหนือ ท้าวจตุมหาราชมีแสงสว่างรุ่งเรืองส่องไปโดยรอบทั่วทั้งสี่ทิศ เป็นมหาราชาผู้มียศ แม้บุตรก็มีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง เหล่านาคที่อยู่ในสระชื่อนาภสะ ในกรุงเวสาลีและที่อื่น เหล่าครุฑผู้เป็นทิพย์มีในตาบริสุทธิ์ พวกอสุระอาศัยในสมุทร และพยามารก็มาด้วย เทวนิกาย60ในเวลานั้นเทพ10 หมู่คือ อาโป ปฐวี เตโช วาโย วรุณะ วารุณะ โสมะ ยสะ เมตตา และกรุณาเป็นผู้มียศก็มาด้วย เทพ10 หมู่เหล่านี้แบ่งเป็น10 พวก รวมทั้งหมู่เทวดา10 เหล่าแบ่งเป็น10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย มาตามกำหนดชื่อหมู่เทพและเทพเหล่าอื่นผู้มีผิวพรรณและชื่อเช่นนั้นก็มาพร้อมกัน ด้วยคิดว่าพวกเราจะพบพระนาคะผู้ไม่มีการเกิดอีกต่อไป ไม่มีกิเลสดุจถอนตะปูก้าวข้ามโอคะคือกิเลสได้แล้วไม่มีอาสวะพ้นโอคะได้แล้วล่วงพ้นธรรมฝ่ายต่ำดุจดวงอาทิตย์พ้นจากเมฆ พรหมนิกาย สุพรหมและปรมัตถพรหมผู้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย และเมื่อเสนามารมาถึงพระศาสดาได้ตรัสบอกกับเทพทั้งหมดเหล่านั้นพร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมผู้ประชุมกันอยู่ว่า ท่านจงดูความโง่เขลาของกันธมาร พญามารได้ส่งไปในที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพพร้อมกำชับว่า พวกท่านจงไปจับหมู่เทพผูกไว้ด้วยราคะจงล้อมไว้ทุกด้าน อย่าปล่อยให้ผู้ใดหลุดพ้นออกไปได้ แล้วก็เอาฝ่ามือตบแผ่นดินทำเสียงให้น่ากลัวเหมือนฝนตกฟ้าแลบร้องคำรามอยู่ แต่พญามารก็ไม่อาจจะทำให้ใครตกอยู่ในอำนาจได้จึงเกรี้ยวโกรธกลับไป พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมดทรงกำหนดได้แล้วจึงตรัสเรียกพระสาวกผู้ยินดีในพระศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเสนามารมุ่งมากันแล้วพวกเธอจงรู้จักเขา ภิกษุเหล่านั้นทูลสนองพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้วพากันทำความเพียร มารและเสนามารหลีกไปจากเหล่าภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่อาจแม้ทำผลของภิกษุเหล่านั้นให้ไหวได้ พญามารกล่าวสรรเสริญว่าหมู่พระสาวกของพระพุทธเจ้าชนะสงครามแล้วทั้งสิ้น ล่วงพ้นความกลัวได้แล้วมียศปรากฏในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับพระอริยเจ้าในพระศาสนาของพระทศพล สวดเมื่อไหร่สวดแล้วได้อะไร มหาสมัยสูตรเป็นสูตรว่าด้วยสมัยเป็นที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพ ในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมีการประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาทั้งหลายเช่นนี้เพียงครั้งเดียว เทวดาทั้งหลายจึงพากันคิดว่าพวกเราจะฟังพระสูตรนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงมหาสมัยสูตรจบ เทวดาจำนวน100,000 โกฏได้บรรลุพระอรหันต์ พระสูตรนี้จึงเป็นที่รักที่ชอบใจของพวกเทวดา เทวดาทั้งหลายต่างก็คิดว่าเป็นพระสูตรของตน เมื่อสวดพระสูตรนี้จะทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายมาประชุมกัน เมื่อเทวดาประชุมกันก็จะทำให้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นถอยห่างออกไป เป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเรานั่นเอง พระอรรถกถาจารย์จึงแนะนำว่า มหาสมัยสูตรนี้เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดา ในสถานที่ใหม่เอี่ยมเมื่อจะกล่าวมงคลกถาควรสวดพระสูตรนี้ หมายความว่าในสถานที่ที่สำคัญจะประกอบกิจใหม่ หรือในสถานที่ใดที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเมื่อจะสวดมงคลคาถาในสถานที่เช่นนี้ควรสวดมหาสมัยสูตรนี้ เนื่องจากมหาสมัยสูตรเป็นสูตรใหญ่ จึงไม่นิยมใช้สวดในงานทำบุญทั่วๆไป แต่จะนิยมนำไปสวดเฉพาะในพิธีที่เกี่ยวข้องกับความอยู่เย็นเป็นสุขของทางบ้านเมืองเป็นหลัก นอกจากนั้นแล้ว การเจริญพระพุทธมนต์ยังเป็นรูปแบบของการเจริญสมาธิภาวนาอย่างหนึ่ง แต่แทนที่จะใช้วิธีนั่งบริกรรมให้จิตเกาะเกี่ยวอยู่กับคำใดคำหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว เพื่อเป็นสื่อให้เข้าถึงความสงบ ก็ใช้วิธีให้จิตเกาะเกี่ยวไปกับอักขระเป็นกระแสเช่นนี้ ไม่ปล่อยให้ความรัก โลภ โกรธ หลง กามราคะ อาฆาตพยาบาทได้โอกาสแทรกเข้ามาครอบงำจิต ทำให้จิตมีความผ่องใส เป็นจิตที่มีพลังในการต้านทานกิเลสที่จะเข้ามามีอำนาจเหนือสติปัญญา จิตเช่นนี้เป็นจิตสงบ คือ สงบจากกามราคะ อาฆาตพยาบาท หงุดหงิด ฟุ้งซ่าน รำคาญ เบื่อหน่าย จึงชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ พุทธานุภาพนี้จะยังคงความศักดิ์สิทธิ์มีเดชานุภาพแผ่ไพศาลไปเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อมวลมนุษย์ ซึ่งยังจะต้องเผชิญกับความผันผวนของชะตาชีวิตตลอดไป ตราบเท่าที่พุทธศาสนิกชนยังศึกษาท่องบนสาธยายทำความเข้าใจและปฏิบัติตามหลักการนำพระพุทธพจน์มาเจริญสมาธิภาวนาให้เกิดเป็นพุทธานุภาพอย่างเชื่อมั่น เขียนบทบรรยายโดยปิยโสพลแห่งวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร อ่านบรรยายโดยไพรดวงดาว สนับสนุนโดยกองงานเผยแผ่กองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท ลิขสิทธิ์ทั้งหมดนี้เป็นของกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาทวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร